สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาทำอาหารไทยกันบ้างนะคะ วันนี้กบจะมาทำซอสกะเพราง่ายๆนะคะ ใช้เครื่องปรุงที่หาได้ภายในญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ เอามาทำซอสกะเพราเก็บไว้ ผัดกะเพรากินง่ายๆที่บ้านนะคะ เมืองที่กบอยู่นะคะ เป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีคนไทยอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะได้พริกนะคะ สั่งพริกแล้วก็ใบกะเพราสดมาจาก คนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ เขาปลูกผัก ของไทยขายนะคะ มา แล้วก็มาทำซอสเองง่ายๆนะคะสำหรับส่วนผสมต่างๆนะคะ กบก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กบก็เอาพริกกับกระเทียมนะคะ ที่ปั่นไว้นะคะ ลงไปคั่วกับกระทะนิดนึงก่อนนะคะ คั่วให้ เขาแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกบก็จะเอาน้ำมันใส่ลงไปผัด กับพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ ผัดให้หอมนะคะ พอพริกกับกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะคะ กบก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะคะ กบใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ อีก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงซุปไก่นะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ปริมาณเครื่องปรุงนะคะ ปรับรสได้ตามรสที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณ 150 ml นะคะ แล้วก็เคี่ยวซอสนะคะ เปิดไฟกลางๆนะคะ เคี่ยวจนซอสข้นขึ้นนะคะ ซอสเริ่มเดือดแล้วนะคะ กบก็จะเอาใบกะเพรานะคะ ที่ล้างไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เคล็ดลับ ที่จะทำให้ใบกะเพราดูเขียวสดนะคะ ดูสวยนะคะ ก็คือพยายาม กดใบกะเพราให้จมน้ำนะคะ ใบเขาจะได้มีสีสวยไม่ดำนะคะ พอน้ำซอสเริ่มงวดลงนะคะ แล้วก็มีความข้นขึ้นตามที่เราต้องการแล้วนะคะ กบก็จะโรยพริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ ให้มีความหอม ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะได้ซอสกระเพราแล้วนะคะ เอาไว้ผัดกะเพรา มีซอสแล้วนะคะ เราก็มาผัดกะเพรากันค่ะ ก่อนอื่นก็มาทำไข่ดาวนะคะ ทำไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาผัดกะเพรากันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับนะคะ กบจะผสม หมูสไลด์ลงไปด้วยนะคะ ก็ผัดกะเพรานะคะ ใครๆก็ทำเป็นเนาะ ก็ผัดจนหมูเปลี่ยนสีนะคะ ผัดให้หมูเกือบสุกอะนะคะ แล้วกบก็จะใส่ซอสกะเพรานะคะ ที่กบทำไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ กบจะไม่ปรุงรสเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าซอสที่ทำไว้นะคะ รสพอดีแล้วนะคะ แค่นี้จริงๆค่ะ วันนี้เราก็เดี๋ยวจะใส่ ใบกะเพรานะคะ ลงไปเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กะเพราหมูสับนะคะ จากซอสกะเพราที่ทำไว้นะคะ ตักราดข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ ทำซอสไว้แบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีนะคะ อยากทานตอนไหนก็ แค่ผัดหมูนะคะ ใส่ผักลงไปแค่นั้นเองนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เมืองที่กบอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีคนไทย แล้วก็ไม่ค่อยมีเครื่องปรุงอาหารไทยขายนะคะ จะทานทีนึงก็ ลำบากค่ะ อาหารไทย เป็นยังไงบ้างคะ กะเพราหมูสับไข่ดาว เยิ้มๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ก็ช่วยกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ